ระบบการศึกษาของโรงเรียนในปัจจุบันไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้ทุกคนนะครับจนกระทั่งได้เกิดแนวคิดของการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ เรียกว่าการศึกษาทางเลือกทั้งนี้ก็เพื่อให้เยาวชนที่ออกไปจากการศึกษาในระบบได้กลับเข้ามาศึกษาต่อ โดยผู้เรียนก็จะได้ร่วมคิดแล้วก็ออกแบบการศึกษาของตนเอง ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเด็กจังหวัดสงขลาครับ
หลักสูตรกอแตวศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของการจัดรูปแบบการศึกษาทางเลือกในระบบของโรงเรียนกอแตวพิทยาสรรค์จังหวัดสงขลาโดยใช้กิจกรรมให้นักเรียนออกไปเรียนรู้ชุมชน ควบคู่กับการให้ชุมชน ได้เข้ามารวมจัดการศึกษาให้ลูกหลานในโรงเรียน และเพื่อเป็นการรองรับการจัดการศึกษา รวมกับนักเรียนในพื้นที่ให้สอดคล้องกับความต้องการ โรงเรียนจึงร่วมกับศูนย์พลเมืองเด็กสงขลาผู้ปกครองและชุมชน พัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาทางเลือก โดยให้ผู้เรียนสามารถมีส่วนร่วมในการกำหนดเนื้อหาที่จะเรียนได้
เรื่องราวของการลงไปเรียนรู้ในชุมชนเนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่ที่สมัยผมเป็น ศิษย์เป็นนักเรียนที่นี่นะผมเป็นศิษย์เก่าที่เกาะแตวมาก่อน เมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีการลงไปเรียนรู้ชุมชนที่บอกแต่มันอาจจะเป็นจากว่าพวกเราที่สนใจเด็กๆนักเรียนที่สนใจเนี่ยลงไปเรียนรู้กันเองโดยมีครูบางท่านลงพาเราไปลงไปเรียนรู้มันสร้างประโยชน์ได้หลายๆเรื่องอะครับแล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันพัฒนากลายเป็น วิชาเกาะแตวศึกษาเนี่ยแรกๆเนี่ยเราก็ใช้กระบวนการเรียนรู้โดยการที่ใช้รูปแบบขายศึกษาขายเรียนรู้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนเรียนรู้ท้องถิ่นเรียนรู้สิ่งแวดล้อม
หลังจากจัดการเรียนการสอนมาระยะเวลาหนึ่ง โรงเรียนกับเครือข่ายการศึกษาทางเลือก จึงรวมกันทอดบทเรียน เพื่อช่วยคิดออกแบบ การจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และชุมชน ทั้งยังเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาทางเลือกให้พื้นที่อื่นๆอีกด้วย
ที่ผ่านกระบวนการการทำกระบวนการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยเขาก็จะ นำดึงตรงนี้ไปใช้กับตรงนู้นโดยที่เขาเองเขาก็ไม่รู้ตัว เด็กกลุ่มที่เรียนแล้วก็ผ่านกระบวนการแบบเนี้ย ไม่รู้ใส่ถึงทำสิ่งเหล่านี้ได้คิดสิ่งเหล่านี้ได้ที่เป็นกลุ่มหน่อยแล้วก็ลงลึกเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยชีวิตของแกการแก้ปัญหานะคะ ถึงแม้แกจะไม่เข้าไปอยู่ในกระบวนการทางสังคม ก็เห็นการแก้ปัญหาในชีวิตของแกในสถานการณ์ของสภาพสังคมที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่ไปซ้ำเติมสังคมแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง
การจัดการศึกษาทางเลือกของโรงเรียนกอแตวพิทยาสรรค์เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้ผู้เรียนได้ร่วมคิด ออกแบบการจัดการศึกษา และเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพื่อจะเดินหน้าพัฒนาศักยภาพไปพร้อมกันกับครูและคนในชุมชน Pavinee Chaipark นักข่าวพลเมือง พลเมืองเด็กสงขลารายงาน